Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and
น้องวุ้นพากินพาเที่ยวมาแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวค่ะพี่น้องจ้าสำหรับเมนูมื้อนี้แม่น้องวุ้นสิเฮ็ดลาบปลาดุกค่ะพี่น้องจ้าลาบปลาดุกของแม่น้องวุ้นก็มีวัตถุดิบก็คือปลาดุกเด้อค่ะเด้อเป็นปลาดุกย่างแม่น้องวุ้นนำมาสับไว้เป็นที่เรียบร้อยเด้อค่ะเด้อสองตัวค่ะพี่น้องจ้าต้นหอมผักชีหั่นซอยค่ะหอมหอมแดงหั่นซอยใบมะกรูดแล้วก็มะนาวนะคะเครื่องปรุงก็สิมีผงชูรสรสดีน้ำปลาพริกป่นข้าวคั่วค่ะพี่น้องจ้าสำหรับเมนูมื้อนี้เนาะค่ะเนาะลาบปลาดุกค่ะไปค่ะไปลงมือเฮ็ดนำกันเลยจ้า มาค่ะก่อนอื่นแม่น้องวุ้นสิคั่วปลาดุกก่อนเด้อพี่น้องเด้อให้มันหอมมันนั่นกันใส่น้ำในหม้อหม้อเริ่มร้อนแม่น้องวุ้นก็จะใส่ปลาดุกที่สับไว้ลงไปเลยนะคะ สองตัวแล้วนี่ค่ะพี่น้อง ตัวบักใหญ่เลยนะคะ คั่วปลาดุกให้สุกให้ไอให้หอมค่ะ เป็นปลาดุกย่างนะคะตัวละสามสิบบาทเด้อนี่ซื้อมาสองตัวค่ะแล้วเราก็มาสับให้ละเอียดแล้วก็เอามาคั่ว ถ้าผู้ใดมักเป็นน้ำก็เติมน้ำได้อีกคันมักแห้งๆก็เอาประมาณนี้ได้อจ้ะ นี่ค่ะแม่นุ่นก็สิเอาประมาณนี้นะคะพอไอ้ปลาดุกที่เราคั่วหอมไอ้ได้ที่แบบนี้แม่นุ่นก็สิเทใส่ซ้ำผักไว้ให้อุ่นจะข้าวจังสิทำการปรุงนะคะเด้อจะเอาน้ำประมาณนี้นะคะเราใส่ข้าวคั่วพริกป่นต้นหอมมันก็สิแข็งพอดีค่ะ นี่ค่ะไปค่ะเอาไปเทใส่ซ้ำผักไว้จ้า นี่ค่ะแม่นุ่นก็สิเทปลาดุกที่ข้าวคั่วไว้ใส่เลยค่ะ พักไว้ให้อุ่นนะคะค่อยปรุงค่ะถ้าข้าวปรุงตอนนี้พักข้าวสีลวกพี่น้อง ก็จะได้แบบนี้นะคะพักไว้ก่อนจ้า มาค่ะทำการปรุงเลยนะคะ ใส่ต้นหอมผักชีที่เราหั่นไว้ลงไปค่ะใส่หมดเลยค่ะ หอมกำนึงได้นี่พี่น้อง ไอ้สิบบาท แล้วก็ใบมะกรูดหั่นซอยแล้วก็หอมแดงค่ะ ผงชูรสค่ะ พริกป่นค่ะ มักพริกลายกับใส่ลายจ้ะ ประมาณนี้ก่อนนะคะ ข้าวคั่วค่ะ หอมพี่น้องข้าวคั่วรสดีนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ ตามด้วยมะนาวค่ะ ประมาณสองซี่ค่ะแค่นี้ค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันจ้าคนให้เข้ากันเลยจ้า นี่ค่ะ ถ้าผู้ใดมักเผ็ดก็นี่ค่ะเพิ่มบักพริกได้ด้วยค่ะเด้อ คลุกเคล้าทุกอย่างเข้ากันชิมดูรสชาติแซ่บอะ ตัดเต้นการเสิร์ฟเลยจ้ะ นี่ค่ะได้แบบนี้ซิมเบิงก่อนพี่น้องแซ่บแล้วพี่น้องจ้าแต่ว่าแม่วุ้นขอเติมพริกป่นนิดนึงเนาะ สีสันไม่ค่อยแดงไปไหนโอเคค่ะ ไปค่ะวันนี้เตรียมถาดผักเข้ามาตักเสิร์ฟกันเลยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะลาบปลาดุกของแม่น้องวุ้นนะคะเด้อถ้าเฮาย่างแล้วเป็นปลาดุกย่างเฮาเอามาลาบมันสิหอมตัวพี่น้องนี่ ไปค่ะวันนี้จัดจานผักขึ้นเสิร์ฟเลยจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วมาค่ะพี่น้องจ้าถาดผักของเฮามาแล้วก็สิมียอดผักติ๋วอ่อนๆเลยเด้อค่ะเด้อผักติ๋วขาวมะเขือเปราะกะหล่ำต้นหอมแล้วก็ผักชีค่ะพี่น้องจ้าเฮาก็สิตักลาบปลาดุกขึ้นเสิร์ฟเลยจ้า มาค่ะแม่วุ้นตักเลยนะคะ สองตัวแล้วพี่น้องได้หลายค่ะ เต็มจานพอดีพี่น้อง นี่ค่ะ แซ่บแซ่บค่ะพี่น้องจ้ากินกับข้าวเหนียว อุ้ยข้าวมีไงไปเลย นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องจ้าสำหรับลาบปลาดุกของแม่น้องวุ้นเนาะค่ะเนาะอย่าลืมด้วยค่ะเด้อคันมาคันชอบคลิปของแม่น้องวุ้นก็ไปเวียนเขามาให้กำลังใจกันได้ค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 งที่สำคัญลืมมาได้เลยค่ะพี่น้องจ๋ากดสับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะสำหรับวันนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่ในหน้าคลิปหน้าจ้าขอบคุณหลายๆค่ะ